เช้านี้ขอหลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จก็ จะขอ ถ่ายคลิปชมสวนสักเล็กน้อยนะครับว่า ไม่ได้เข้ามาชมสวนตั้งเป็นเดือนแล้วล่ะ นะครับไม่ได้เข้ามาชมสวนตั้งเป็นเดือนแล้วล่ะ ก็อยากจะให้ รู้ว่าตอนนี้ ต้นไม้มันสีเขียวสวยสวยงาม ผมมาชมสวนนี่ก็ ทำให้ได้พักผ่อนสายตาไปด้วยในตัวนะครับเป็นการรักษา ความสดชื่นของลูกตาไว้นะครับ นี่ต้น เสียนท้อ ต้นเสียนท้อนะครับต้นเสียนท้อ ก็มีลูก หลายลูกอยู่นะครับตอนนี้ลูกรุ่นแรกๆก็ร่วงไปแล้วร่วงแต่ยังไม่หมดหรอกร่วงยังไม่หมดนะครับร่วงยังไม่หมด นี่แหละเป็นข้อเสียของผมคือไม่รู้ว่ามันจะสุกยังไงมันจะสุกตอนไหนนะครับแต่ว่าก็พยายามเรียนรู้ไปนะครับ เรียนรู้ไป ลูกชาวนาก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับ อันนี้ เขาเรียกว่ามะเขือพวงนะครับมะเขือพวงแต่ที่ผมพูดว่าเขาเรียกว่ามะเขือพวงเนี่ยมันมีเรียกอย่างอื่นอีกไหมมีครับ มันมีเรียกอย่างอื่นอีกนะครับมะเขือพวง มะเขือพวงนะครับ เขามีต้น ภาษาภูไทยเราไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ภาษาภาคกลางบ้านผมน่ะเขาเรียกมะเขือพวงนะครับที่จริงลูกมันดกนะครับที่เก็บไป ไปส่งให้โรงครัวที่วัดบ้างแล้วนะครับเก็บไปให้ น้องที่อยู่บ้านในน่ะ เอาไปแกงถวายพระ ก็บ้างแล้วนะครับอันนี้ต้นสูงมากครับต้นสูงมากสูงจะเท่ากับต้น <laughs> ต้นเทียนท้อเราเนี่ยเกือบจะสูงเท่าอยู่แล้ว แม่บ้าน มาเก็บแม่บ้านไม่สามารถจะเก็บได้ทั้งหมดเพราะว่าต้องเอาขอมาเกี่ยว ยอดลงมาอ่อนลงมาก็ จึงจะได้จึงจะเก็บได้ยอด ทางยอดนะครับ ต้นมันสูงมาก ทำไมมันสูงเยอะก็ไม่รู้แต่ที่บ้านนี่มีหลายต้นนะครับต้องถอนทิ้ง ต้องถอนทิ้ง มะเขือพวงต้องถอนทิ้ง นะครับ แต่ผมชอบกินนะมะเขือพวงนี่เป็นยาวิเศษนะครับ ลองไปศึกษาดู เป็นยาวิเศษเลยบำรุง รักษามีรักษาโรคต่างๆได้หลายโรคแต่ผมก็ ไม่ได้ เอามาพูดนะครับ ต่อไปเนี่ยคลิปต่อไปเนี่ยถ้าผมจะมาคุยเรื่อง สวนในบ้านนี่ผมจะเอาเรื่องสรรพคุณของมะเขือพวงมาเล่าให้ฟังนะครับ จากมะเขือพวงก็จะมีโอ้ตอนนี้ ถ้าเข้าไปนี่เป็นป่าทึบเลยนะครับ มีต้นอะไรล่ะต้นกระแตเขี้ยวกระแตอะไรเนี่ยดอกเยอะทีเดียวหอมด้วยนะครับ มีเพื่อนญาติธรรมเนี่ยเขามา ทอดกฐินนะครับเขามาทอดกฐิน ที่วัดป่าภูริทัตโตหรือจำนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วท่านก็เอาต้นเขี้ยวกระแตเนี่ย มาฝากจากวัดอโศการามปาก จังหวัดสมุทรปราการนะครับต้นมาปลูกแล้วต้นมันก็โตเอาโตเอานะครับ แม่บ้านถามว่า เราจะปล่อยให้ เขี้ยวกระแตเนี่ย ขึ้นไปบน หลังคาบ้านดีไหมจะ ได้ทำให้ร่มเย็น ผมบอกมันไม่น่าจะดีบ้างมันไม่น่าจะดีบ้างเพราะเขาว่าต้นไม้ไปคลุมบ้านไม่น่าจะดีแต่ตอนนี้ต้นเขี้ยวกระแตเนี่ยชัก <laughs> ลามมาที่ต้น เซียนท้อแล้วอาจจะทำให้เซียนท้อเนี่ย ไม่เจริญเติบโตก็ได้นะครับแต่เนี่ยเห็นไหมมาแล้วมาแล้วนะครับ ตอนนี้ทางด้านนี้ก็คงจะต้อง หยุดเพียงแค่นี้ก็จะมีนี่กล้วยหอมนะครับต้นกล้วยหอมต้นกล้วยหอมนี้ เป็นพันธุ์ที่ ท่านผู้ว่าที่อยู่กรุงเทพเลยบ้านอยู่ติดกับท่านผู้ว่าท่านก็เอามาฝากผม ให้ผมมาปลูกเป็นกล้วยหอมที่ปลูกที่เพชรบุรีนะครับเป็นกล้วยหอมที่ปลูก ส่งให้ญี่ปุ่นนะครับ ต้นหนึ่งไอ้ต้นหนึ่งเนี่ย ท่านบอกว่า มันจะเจริญเติบโตดีเขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยที่เพชรบุรีเนี่ย เขาบอกว่า เขาจะกำหนดไปเลยว่าต้นหนึ่งเนี่ย จะ เก็บ เครือหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ต้น เครือหนึ่งเนี่ยจะเก็บ ไว้ได้แค่5 หวี นะครับถ้าเกิน5 หวีเขาจะทำให้กล้วยมันสมบูรณ์ท่านว่าอย่างนั้น นะครับก็ผมก็ได้มาปลูก เอามาปลูกแล้วก็ เอากล้วยนี้กินอร่อยจริงๆนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ยังไงเนี่ยมันมีหน่อเยอะไปหมดหน่อเพราะมันโผล่มามันก็ตายนะครับมันก็ตายเพราะมันจะไม่ได้แสงแดดเลยนะครับมันก็ตายนะครับ แล้วก็มีข่าเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ <laughs> บอกว่ายังไงล่ะเป็นต้นไม้ที่ลามเร็วมากปลูกปุ๊บเนี่ยโหมันจะแยกแต่แขนง มันก็จะมีไหลไปเรื่อยมีหัวนะครับมีเง่ามันนั่นน่ะ วันดีคืนดีก็ ต้องขุดเอาไปถวายเอาไปวัดนะครับเอาไปให้โรงครัว เอาไปให้โรงครัวที่วัดป่าอุดมสมพรนะครับวันดีคืนดีก็ขุดไปแต่พอขุดไปแล้วมันก็ขึ้นมาเต็มอีกเหมือนเดิมนะครับขึ้นมาเต็มอีกเหมือนเดิม แล้วก็ ไอ้เจ้าต้นเนี้ย นี่คือมะกรูด นะครับมะกรูดลูกดกนะครับเนี่ยลูกดกลูกดกมากร่วงไปเยอะแล้ว ร่วงไปเยอะแล้ว มะกรูด ไม่โตผมปลูกแล้วไม่โตนะครับมะกรูดนี่ปลูกแล้วไม่โตแต่ลูกมันกระดก ถามว่าทำไมไม่โต ก็เพิ่งปลูกไม่กี่วันไม่ใช่แล้วครับ นี่ปลูกมา <laughs> คู่กับบ้านหลังนี้แหละครับ ก็6-7 ปีแล้วบ้างเนี่ยมะกรูดต้นนี้นะครับมันน่าจะโตกว่านี้นะครับมันน่าจะโตกว่านี้ นะครับ ผ่านไปนะครับผ่านไปก็แล้วก็มีสระบัวนะครับสระบัว สระบัวเนี่ยเมื่อก่อน เราก็จะซื้อ เราก็ซื้อเนี่ยนะครับซื้อ น้ำพุ นะครับน้ำพุมาใส่ น้ำพุแสงพระอาทิตย์มาใส่ปุ๊บพอแดดออกมันก็จะ พุขึ้นมาแต่ตอนนี้มัน ไม่พุแล้วเพราะ มันคงจะเสียไปแล้วล่ะนะครับมันคงจะเสียไปแล้ว นะครับ ก็ไม่ได้เอามาใส่นะครับไม่ได้เอามาใส่ ก็อันนี้จะมีปลาสุภาพ อยู่สัก 4-5 ตัวนะครับอยู่ในบ่อเนี่ย ก็ ปลาคราฟนะครับปลาคราฟนะครับ เรามีอยู่2บ่อนะครับถึงเวลามาก่อนเนี่ย พอสายหน่อยพอมีแดดปุ๊บ มันก็ จะมีน้ำพุขึ้นมาแล้วดอกบัวเนี่ยดอกบัวเนี่ยก็จะบานสวยนะครับสวยมากติดใจอันข้างหลังผมนี่ <laughs> เป็นหมักเป็นชะอมนะครับเป็นชะอมซึ่งเอาไว้แกงเอาไว้ใส่แกง ก็ชอบอยู่นะครับก็ชอบอยู่ แต่ว่า ก็ นี่ก็มียอดอยู่ไม่ได้ตัดยอดนะครับไม่ได้ตัดยอดแล้วก็สูงแต่ผมจะพยายามตัดมันพยายามตัดนะครับพยายามตัด ต้นโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนนี่ผมว่ามันจะไม่รอดนะเพราะฝนมันตกชุก โป๊ยเซียนนี่เขาไม่ชอบน้ำนะครับฝนมันตกชุก นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มะปราง มะปรางมันมะยงชิด ครับ หรือมะปรางนะครับอันนี้ก็ปลูกมาคู่กับบ้านเหมือนกันปลูกไม่โตเหมือนกันไม่ยอมโตนะครับไม่ยอมโตนี่ก็เป็นสระบัวอีกสระหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ก็มีต้นอะไรนะผักหวานอันนี้ผักหวานบ้านแล้วผักหวานป่ากำลังจะปลูกนะครับ ต้นเซียนท้ออีกต้นหนึ่ง ก็เอาชมแค่ซีกเดียวเนี่ยนะครับชมแค่ซีกเดียว แล้วก็จะมีพวกประเภท พืชสมุนไพรนะครับพืชสมุนไพร อันนี้พืชสมุนไพรเอาไว้กิน เอาไว้เก็บกินขมๆนะครับ ผมก็ นึกจำชื่อได้แต่พอเวลาจะพูดก็นึกไม่ออกนะครับก็เป็นเรื่องของผลทางสมองที่ใช้มานานนะครับนึกไม่ออกแต่พอเวลานึกได้ก็เลิกพูดแล้วนะครับอันนี้เป็นต้นอะไรเรา ถ้าท่านมองแล้วท่านอาจจะรู้จักก็ถือว่าอันนี้เป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพร เป็นตอนที่โควิดดังๆเนี่ยไอ้เจ้าต้นเนี้ยเป็นนางเอกเลย ตอนนั้นจะหายาก ก็หายากมากขาดแคลนแต่ที่บ้านผมนะมีนะครับมีเนี่ยก็ขึ้นอย่างนี้แหละก็ปลูกทิ้งไว้นะครับเป็นสวนอันนี้ต้นนี้ เราจะมะละกอต้นนี้นะครับมะละกอต้นนี้เราจะพยายามทำเป็นมะละกอเตี้ยมันจะเตี้ยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันความจริงมันไม่ใช่มะละกอเตี้ยแต่เราบังคับให้มันเตี้ยนะครับ ก็มะละกอสูงก็มีอยู่ตอนนี้ลูกดกซะด้วยถ้าท่านอยากกินมะละกอก็ต้มตำก็ มาขอที่นี่ได้แล้วครับเราก็ไม่เราอยู่กันสองเท่านี่ไม่ได้กินแล้วครับ เมื่อนอกจากไม่ได้กินแล้ว ยังไม่ขายอีกยังไม่ได้เอาไปขายอีกเพราะเราไม่ใช่ พ่อค้าแม่ค้าอันนี้นะครับอันนี้นะครับนี่คือต้นผักหวาน ผักหวานป่าผักหวานป่าต้นไม้พี่เลี้ยงคือต้นลำไยนะครับต้นลำไย เพราะผักหวานป่านี่เขาเป็นพืชที่เป็นพืชประเภทว่าเป็นปรสิตทางรากเพราะรากมันต้องไปเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่มันจึง จะโตนะครับมันจึงจะโตวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับเวลาเกินไปตั้ง2 นาทีแล้ว ขอลงคลิปแค่นี้ขอฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องค้ำคูณ194 Thawin ช่องชวลาแม่กระต้อย นะครับขอฝากไว้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ